สวัสดีครับทุกคนผมนายนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเล่นน้อง Encore แบบผู้เล่นทั่วไปนะครับ แบบ casual ในการผ่านหอ tower นะครับ โดยห้องที่ผมจะทำการเล่นน้อง Encore นะครับ ก็จะมีห้องฝั่งซ้ายนะครับ ในชั้นที่ สี่ นะ ทีมที่น้อง Encore ต้องการนะครับ ก็จะมีซันหัวและเวลีน่านะครับสองคนนี้ไปดู rotation กันเลยครับ เปิดมานะครับเราก็ทำการกด Echo น้อง Encore นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นซันหัวแล้วกด E กดค้างตี เราก็สับเป็นเวลีน่ากดตีสามทีกด E แล้วกด Echo ulti นะครับ แล้วเราก็ตีจนกว่าจะขึ้นคอนเซนโตนะครับ แล้วเราก็สับไปให้ Encore กด E นะครับ แล้วก็สับไปให้ซันหัวกด ulti นะครับ แล้วก็กดนก แล้วเราก็แปลงร่างของน้อง Encore ได้เลยครับ แล้วก็ตียาวๆเลย แล้วพอเข้าสู่ phase บอสนะครับเราก็จะทำการกดน้อง Encore ครับ ตีเสร็จแล้วเราก็ซันหัวนะครับ พอซันหัวแล้วเรากด E กดคลิกซ้ายค้างตี กดสับเป็นเวลีน่าตีจนกว่าจะขึ้นหลอดข้างล่างนะครับ แล้วก็กด skill กดเต่านะครับ แล้วกด ulti แล้วก็ตีสองทีนะครับ แล้วเราก็สับเป็นน้อง Encore แล้วก็ Echo นะครับ แล้วเราก็สับเป็นซันหัว พอซันหัวนะครับ กด E กด ulti นะครับ กดคลิกซ้ายค้าง แล้วกดนกนะครับ แล้วก็สับเป็น Encore แล้วก็ ulti แปลงร่างตีเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการตีเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็วน rotation เหมือนเดิมเลยนะครับ โดยการที่เราจะเพิ่มระเบิดน้อง Encore เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ทำการวน rotation อันแรกเลย
日向ぼっこの時間ですよ。朝日にきらめく霜のごとく、湖中の目に飲まれろ。私の教え。植物だって生きてるんです。大紅蓮華、湖中のあんこの力を見せてやる。
ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบิวกันนะครับ บิวที่ผมปั้นน้อง Encore วันนี้นะครับ ก็คือ เอ ที เค สองพันเจ็ดสิบห้า นะครับ crit rate นะครับ แปด สิบสอง crit damage สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วน crit rate นะครับผมจะได้มาจากอาวุธส่วนหนึ่งด้วยนะครับ โดยอาวุธที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Sting Master อัพเวลเก้าสิบ เต็มเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มี Sting Master นะครับผมขอแนะนำเป็นอาวุธ ห้า ดาวถาวร หรือว่าอาวุธของน้องแว่นเลยนะครับ ส่วน Echo นะครับเราก็จะใช้เป็นหัว crit rate แทนนะครับ ส่วนผมใช้เป็น crit damage แทนนะครับ เพราะว่าใช้ Sting Master ส่วนคอร์สสามนะครับผมใช้เป็นโบนัสธาตุแล้วก็ เอ ที เค นะครับ ส่วนคอร์สหนึ่งผมใช้เป็น เอ ที เค สอง อันเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็เป็นการอัพ skill นะครับ ส่วนการอัพ skill เนี่ยผมขอแนะนำว่าให้เราทำการอัพ ulti ก่อนนะครับ ให้ขึ้นเวลสิบก่อน แล้วก็ Response Circuit นะครับ แล้วก็ Normal Attack แล้วก็ไป Resonance Skill นะครับ ส่วน Intro เนี่ยไม่ต้องอัพเยอะก็ได้นะครับ ส่วนกลุ่มดาวผมใช้เป็น ซี ศูนย์ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะมาทยอยตอบเนาะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ รอดูนะครับว่าจะเป็นการสอนวิธีการเล่นตัวอะไร บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณครับ